แรงอาฆาต หลายท่านคงเคยได้ยินคำว่า เมื่อตีงูแล้วหลังหัก มันมักมาทำร้ายเราเมื่อภายหลังกันมาบ้างแล้ว คำพูดของคนโบราณดังกล่าว ทำให้ได้รู้ว่า งูพิษเช่นงูเห่านั้น ถ้าใครทำร้ายมันไม่ถึงตาย มันจะตามอาฆาตจองเวรคนที่ทำกับมันจนถึงที่สุด เรียกว่าให้ตายกันไปข้างหนึ่งก็ว่าได้ ผู้เล่าเองก็คิดว่าเรื่องนี้เป็นไปได้จริง เพราะเคยได้มีโอกาสพูดคุยกับผู้ที่ทำงานในกองถ่ายภาพยนตร์ท่านหนึ่ง และเรื่องราวที่ท่านเคยประสบพบเจอมาในครั้งนั้น ก็สามารถยืนยันได้ว่า แรงอาฆาตของสัตว์บางชนิดนั้นรุนแรงมาก โดยบางครั้งก็แฝงไปด้วยอาถรรพ์อันน่าหวาดหวั่นพรั่นพรึงไม่น้อยเลย ท่านผู้นี้ได้เล่าว่า เคยมีประสบการณ์ในเรื่องดังกล่าวด้วยตัวเองมาแล้ว เมื่อครั้งไปร่วมถ่ายทำภาพยนตร์เกี่ยวกับเรื่องของตุ๊กแก ซึ่งแม้ไม่ใช่งูเห่า แต่ก็เป็นสัตว์ที่มีพฤติกรรมความอาฆาตรุนแรง ล้างแค้นชดใช้ให้ถึงที่สุดไม่แพ้งูเห่าเหมือนกัน และต่อจากนี้คือเรื่องราวที่ถ่ายทอดจากคำบอกเล่าของท่าน ซึ่งกล่าวไว้โดยละเอียดว่า ก่อนที่จะเริ่มงานถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องหนึ่ง เพื่อศึกษาชีวิตของสัตว์ชนิดนี้ เราได้ติดต่อซื้อตุ๊กแกจากฟาร์มเลี้ยงมากักขังไว้นับ10ตัว พร้อมทั้งเตรียมอาหารเท่าที่ศึกษามาอันได้แก่ ไข่มดแดง แมลงมีปีกบางชนิด พร้อมน้ำไว้ให้มันกิน เพื่อรอการถ่ายทำภาพยนตร์ตามขั้นตอน เพราะการถ่ายทำจำเป็นต้องใช้ตุ๊กแกมีชีวิตจริงๆ แสดงร่วมกับนักแสดง ปัญหาก็เกิดขึ้นอย่างมาก เพราะไม่ว่านักแสดงหญิงหรือชายต่างก็ขลาดกลัว บางก็ขยะแขยงที่จะเล่นด้วย โดยเฉพาะผู้แสดงหญิงเพียงเฉียดเข้าใกล้เธอก็ตัวสั่น บางคนผ่านกลับบ้านไม่ขอแสดงเรื่องนี้อีกก็มี ทำให้เราต้องมาขบคิดกันว่า ทำอย่างไรที่จะให้ผู้แสดงจับต้องได้โดยไม่มีการรังเกียจขยะแขยงเลย เมื่อถ่ายทำออกมาจะได้เหมือนเรื่องจริงที่สุด เราหาผู้เชี่ยวชาญคนหนึ่งที่สามารถจับต้องบังคับและทำให้ตุ๊กแกเชื่องได้ เพื่อที่จะได้ภาพที่เราต้องการ แต่กว่าจะได้ผู้แสดงที่ใจถึงมาร่วมถ่ายทำกับเราได้ ตุ๊กแก 30 กว่าชีวิตที่ขังไว้ก็เฉาเหงา ไม่ยอมกินอาหาร หรือแม้แต่จะอ้าปากงับอะไร วันที่เริ่มถ่ายภาพยนตร์วันแรก จึงต้องหาซื้อตุ๊กแกมาเพิ่มอีกจำนวนหนึ่ง นำมาปล่อยไว้ในห้องนอนให้เห็นยั้วเยี้ยทั้งห้อง ฝา พื้นและเพดานห้อง ต้องมีการเคลื่อนไหวของตุ๊กแก เพราะเราต้องการภาพที่มีชีวิตของตุ๊กแกทุกตัว และจะต้องได้สักตัวหนึ่งที่แสดงร่วมกับผู้แสดงคือนางเอก โดยมันจะต้องคืบคลานจากพื้นหรือเพดานก็ได้ เข้าไปร่วมหมอนนอนเตียงกับเธอ เพื่อให้ได้ภาพในผ้าห่มผืนเดียวกับนางเอกด้วย ภาพจะต้องมีการจับขั้นตอนคืบคลานมุดเข้าไปในผ้าห่มแนบเนื้อนางเอกให้ได้ แล้วซุกนิ่งรอเวลา เพราะฉะนั้นเจ้าตุ๊กแกตัวนี้จะต้องเป็นตัวที่เปรียวแข็งแรงและดุจึงจะได้ความรู้สึกที่สมบูรณ์ ตุ๊กแกก็เป็นที่รู้ๆกันอยู่ว่า ผิวหนังของมันน่าพิสมัยเพียงไร แม้ว่าจะได้ผู้แสดงที่กล้าเห็นการแสดงเป็นหน้าที่แล้วก็ตาม เมื่อถึงเวลานั้นเราได้รู้ว่าคนที่แสดงเป็นนางเอกน่าสงสารอย่างมาก ต้องข่มใจหลับตาเพื่อไม่รับรู้การแสดงของเจ้าตุ๊กแก ตัวที่คลานเบียดเข้าไปนอนซุกไออุ่นอยู่ตรงหน้าอกของเธอ ถ้าท่านรู้ความจริงของการถ่ายฉากนี้ ท่านจะต้องเห็นใจเธอเหมือนผู้เล่า ถ่ายฉากนี้เสร็จสิ้นไปเมื่อเวลา 4 นาฬิกาของวันใหม่ จากนั้นเราก็ต้องรีบพานักแสดงส่งโรงพยาบาลทันที เนื่องจากจู่ๆเธอก็เป็นไข้และความดันขึ้นสูงสุด ซึ่งอาจเป็นเพราะสาเหตุที่เธอต้องต่อสู้กับหน้าที่ของนักแสดง และความหวาดกลัวอันเป็นภาวะที่น่าเห็นใจ เพียงเพื่อให้งานถ่ายทำครั้งนี้ได้จบลงเท่านั้น ปัญหาต่อไปก็เกิดขึ้นอีกว่า ทำอย่างไรที่จะไม่ให้ผู้แสดงต้องส่งโรงพยาบาลเหมือนคนแรก ถ้ามีฉากที่ต้องใช้ตุ๊กแกมีชีวิตมาร่วมแสดง ก็ได้ความคิดว่า อนุโลมให้มีตัวปลอมที่ใช้ตุ๊กแกยางที่มีลักษณะทำได้เหมือนของจริงมาใช้ แต่บางมุมเราคงต้องมีตัวจริงให้เห็นการเคลื่อนไหว ไม่ต้องจับต้องแต่จะให้หลีกเลี่ยงใช้ของปลอมแทนกันทั้งเรื่องย่อมเป็นไปไม่ได้ เราก็จำต้องหาวิธีที่จะทำให้ความดุความเปรียวของเจ้าตุ๊กแกลดลงบ้าง โดยมอบหน้าที่ให้คนดูแลจัดการด้วยวิธีง่ายๆ คือเอายาเส้นผสมกับปูนแดงปั้นใส่ปากตุ๊กแก ให้เกิดอาการเมายาเหมือนคนเมาคลื่น แต่ก่อนที่ตุ๊กแกจะเมายาก็จะถ่ายทำการเคลื่อนไหวของมัน บางตัวเมามากๆก็หยุดหายใจไปเลย ก็มีเหตุการณ์ในการถ่ายทำจะดำเนินไปเช่นนี้ทุกครั้งที่มีตุ๊กแกมีชีวิตมาเข้าร่วมแสดงด้วย กว่าจะถ่ายทำภาพยนตร์จบ 25 ตอน ก็ต้องเสียชีวิตตุ๊กแกนับร้อยตัว ได้กล่าวแล้วว่าเมื่อถ่ายทำกันก็มุ่งแต่จะให้งานเสร็จและได้ผลอย่างที่หวัง มิได้สนใจว่าสัตว์ที่เอามากักขังเพื่อการถ่ายทำภาพยนตร์นั้นจะเป็นอย่างไร นอกจากความรู้สึกของคนในกองถ่ายที่แสดงถึงอาการหวาดกลัวขยะแขยง และชอบใจเมื่อความเปรียวของมันกลายเป็นมึนงงเมาจนตายไปในที่สุดเท่านั้น จะรู้อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ในเวลาที่เราจับมันมาขังรอการถ่ายทำเป็นเวลานานๆนั้น ตุ๊กแกจะไม่ยอมกินอาหารที่เราจัดหาไว้ให้ ตุ๊กแกทุกตัวจะไม่ยอมกินอาหาร จนผอมเคลื่อนไหวไม่ได้ บางตัวลูกตาจะโปนออกมานอกเบ้าทั้งสองข้าง แล้วก็จะตายไปตามวาระ เป็นเช่นนี้ทุกครั้ง บางตัวที่โชคดีก็หนีหลุดไปได้ ที่ตายก็ตายไป ที่อยู่ก็ต้องทำหน้าที่ต่อไป ถือว่า The show must go on ในตอนบ่ายวันที่เราทำการถ่ายฉากสุดท้ายของเรื่อง เป็นวันที่ร้อนที่สุด ร้อนจนตุ๊กแกที่รอเข้าฉากตายไปหลายตัว ที่เหลืออยู่ก็อ่อนเพลียเอามากๆ เดือดร้อนที่จะต้องหามาเข้าฉากเพิ่มอีก และจะต้องได้ตัวที่แข็งแรงปราดเปรียวให้ดูสมจริงตามเรื่องด้วย คนเลี้ยงตุ๊กแกเป็นชาวอีสาน รับหน้าที่จับตุ๊กแกมาขายให้ เขาหายไปหลังโรงถ่ายจับตามต้นตาลก็ได้ตุ๊กแกตัวใหม่ ทั้งดุทั้งเปรียว ตัวใหญ่ดำมะเมื่อม ดูขึงขังน่ากลัวสมใจผู้กำกับกองถ่ายทำมาก เพราะในฉากนี้เราจะต้องได้ภาพที่ผู้เลี้ยงตุ๊กแก เป็นสัตวแพทย์ ใช้จิตวิทยาส่งตุ๊กแกที่เลี้ยงออกไปทำงานแทนตัวเอง ผู้ถ่ายทำต้องการภาพที่มีชีวิตในการถ่ายทอดความรู้สึกให้เห็นใกล้ๆ เราถ่ายส่วนข้างของใบหน้า ใกล้มากอยู่ด้านหนึ่งของเฟรมด้านซ้าย อีกข้างหนึ่งเป็นส่วนท่อนหัวของตุ๊กแก ที่กำลังชะเง้อคอฟังคำสั่งของนายผู้หญิงพูดสั่งการกับมัน ในระยะห่างจากตัวผู้แสดงเพียงนิ้วเดียวเท่านั้น เรียกว่าปากต่อปากหน้าต่อหน้าใกล้ชิดสุดๆ จึงเป็นการหมิ่นเหม่กับความร้ายกาจของเจ้าตุ๊กแกตัวนั้นมาก ถ้าวินาทีใดที่มันแสดงความดุร้าย ในขณะที่ผู้แสดงกำลังเคลื่อนไหวริมฝีปากพูด ในระยะที่ห่างเพียงกระเบียดนิ้วเดียว ปากและคมเขี้ยวของมันก็จะฉกปากสวยๆของนางเอกผู้แสดงให้ต้องเสียโฉมแน่ๆ แต่ในที่สุดเราก็ได้ภาพที่ถูกใจและที่ดีเยี่ยม โชคดีที่ไม่ได้เกิดอุบัติเหตุให้เราเดือดร้อนเสียค่าทำขวัญ เบื้องหลังการเสี่ยงเพื่อเอาภาพนี้ออกมานั้น ผู้เลี้ยงมีความสำคัญมาก ต้องคอยควบคุมจับกดเจ้าตุ๊กแกตัวนั้นไว้กับโต๊ะ บังคับให้มันอ้าปากแสดงการตอบรับคำสั่ง เหมือนเด็กรับคำสั่งจากผู้ใหญ่ เมื่อถ่ายฉากนี้เรียบร้อยแล้วก็เป็นอันสิ้นสุดการแสดงของตุ๊กแก ถ่ายทำเสร็จปล่อยตุ๊กแกให้หมด ถือว่าหมดเวรหมดกรรมเสียที แล้วทางกองถ่ายก็ไปถ่ายฉากอื่น ผู้มีหน้าที่เลี้ยงตุ๊กแกจึงจัดแจงนำกรงตุ๊กแกออกไปทำการปล่อยตามคำสั่ง หลายตัวรีบมุดหนี บางตัวยังอาลัยอาวรณ์เพราะเพลีย เขาก็ปล่อยตุ๊กแกหมด เหลือตัวสุดท้ายที่ยังเปรียวและไม่ยอมออกจากกรงง่ายๆ ร้อนถึงต้องมีการจับออก ในจังหวะที่คนเลี้ยงเอื้อมมือเข้าไปจะตะปบ มันหันหน้าสู้อ้าปากกว้างพุ่งเข้าใส่ ฉกมับเข้าที่อุ้งมือซ้ายของเขาทันที ทั้งงับจนแน่นและแข็งแรงจนสลัดไม่หลุด เขาไม่นึกหวาดหวั่นทั้งที่เจ็บปวด โดยคิดว่าพอตุ๊กแกหายใจก็จะอ้าปากปล่อย หรือใช้สองเท้ามันยันพื้นได้ มันก็จะอ้าปากออกจากมือเหมือนกับตุ๊กแกทุกตัวที่เขาได้ประสบมา แต่ครั้งนี้เจ้าตุ๊กแกตัวนั้นไม่ยอมปล่อย ยิ่งกดปากกัดอยู่อย่างเดียวเหนียวแน่นขึ้นทุกที ทำให้นึกถึงคำพูดของคนโบราณที่ว่า ถ้าถูกตุ๊กแกกัดเมื่อใดต้องกินน้ำ7โอ่ง หรือได้ยินเสียงฟ้าผ่าตุ๊กแกจึงจะปล่อย คนที่ถูกตุ๊กแกกัดบอกว่าบาดแผลปวดมากเหงื่อไหลเต็มหน้า เขากัดฟันสะบัดมือครั้งสุดท้ายมันก็ไม่ยอมปล่อย เมื่อมึงไม่ยอมปล่อยก็จะให้มึงได้อยู่แต่อยู่ในดินนะ ขาดคำเขาก็วางเจ้าตุ๊กแกลงกับพื้นซีเมนต์ กระหน่ำตีด้วยท่อนไม้อย่างไม่ยั้งมือ มือที่ถูกมันกัดเลือดแดงเต็มฝ่ามือ ตุ๊กแกตัวนั้นร่างแหลกเหลวยับเยินหาชิ้นดีไม่ได้ มองเห็นแต่ท่อนหัวที่ยังฝังเขี้ยวแน่นที่ฝ่ามือของเขาอย่างเดิม มันตายคามือสมใจแค้นเขา แต่เจ้าตุ๊กแกก็คงสมใจที่ได้เป็นตัวแทนระบายความแค้นแทนพวกของมัน ที่ต้องเอาร่างและชีวิตมาถูกทรมานเป็นซากศพนับร้อยเพราะเจ้าคนเลี้ยง เราก็ได้แต่งงกับเหตุการณ์ที่เห็นและเกิดขึ้นกับเขา ผู้ถ่ายทำให้คนเลี้ยงไปโรงพยาบาลฉีดยากันบาดทะยัก แต่เขาปฏิเสธทั้งที่มือบวมเป่ง เขาบอกว่าปวดเหมือนกันแต่เขาทนได้ แล้วเหตุการณ์ประหลาดก็เกิดขึ้นหลังจากนั้นไม่นาน เมื่อบ้านของผู้ถ่ายทำภาพยนตร์ที่เคยอยู่อาศัยมา 17 ปี ไม่เคยปรากฏว่ามีตุ๊กแกเลย หลังจากจบภาพยนตร์เรื่องนี้แล้ว ปรากฏว่าที่บ้านของเขานั้นมีตุ๊กแกมาอยู่ที่โรงรถ2ตัว ในครัว1ตัว และห้องน้ำข้างล่างอีก2ตัว เจ้าของบ้านคิดว่าเป็นเรื่องของสัตว์ซึ่งต้องการที่อยู่อาศัยไม่ได้คิดอะไร วันหนึ่งขณะที่ผู้ถ่ายทำภาพยนตร์ท่านนั้นอยู่บ้าน ได้เอาน้ำยาฆ่าปลวกไปฉีดในช่องหลังห้องน้ำข้างล่าง แต่ในช่วงที่เขาชะโงกหน้าเข้าไปสำรวจดูจุดที่มีปลวก พอโผล่หน้าเข้าไปเท่านั้น เจ้าตุ๊กแกตัวหนึ่งก็พุ่งตัวกระโดดงับทันที เขาผงะถอยด้วยความตกใจ มันจึงเฉียดข้างหูไปนอนกับพื้นซีเมนต์นิ่งอยู่ มันคงเมายาฆ่าปลวกที่ฉีด แต่รับรองว่าไม่ได้จงใจจะไล่หรือฆ่ามันเลย และไม่รู้ด้วยว่ามันอยู่ตรงนั้น ถ้ามันจะโกรธถึงกับโดดงับ ก็ต้องถือว่าเป็นอาฆาตล้ำลึกที่รุนแรงมากๆ เหมือนความอาฆาตของงูเห่าที่ถูกตีหลังหักเช่นกัน ท่านผู้ถ่ายทำภาพยนตร์จึงตั้งจิตอธิษฐานว่า จงอยู่อย่างปกติสุขเถิด อย่ามีเวรอาฆาตจองเวรกันเลย ท่านพึมพำอยู่อย่างนั้นเมื่อเห็นมันยังนิ่งเฉยไม่ยอมไปไหน แต่ครู่ใหญ่ต่อมาดูเหมือนเจ้าตุ๊กแกจะได้ยินสิ่งที่ท่านพูดกระมัง มันก็เลยคลานหายไปอยู่ที่เดิม และก็ยังอยู่ต่อมาไม่ยอมไปไหน ท่านผู้ฟังอาจจะไม่เห็นด้วยกับความอาฆาตร้ายกาจของตุ๊กแก แต่ผู้ประสบเรื่องนี้ยืนยันว่ามันเกิดเหตุการณ์ที่ทำให้น่าเชื่อ กล่าวคือคนที่เคยเลี้ยงตุ๊กแกคนนั้น ปัจจุบันมือที่ถูกตุ๊กแกกัดยังใช้การไม่ได้ เขามักจะพูดว่า มือเขาเสีย เพราะผมทำกรรมกับตุ๊กแกไว้มาก ไม่ใช่เรื่องอื่นเลย และผู้เล่าให้ข้าพเจ้าฟังก็บอกว่า ตนเองก็มีส่วนให้เขารับกรรมและความทุกข์นั้นด้วย เขาเชื่อสนิทใจว่ามันเกิดจากความอาฆาตแค้นของเจ้าตุ๊กแกเหล่านั้น ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ